ตอนนี้รดีมี passion เพิ่ม คือการดูแลผู้สูงอายุ ตั้งใจว่าจะกลับไทยไปทำบ้านพักผู้สูงอายุที่จันทบุรีค่ะ แต่ก่อนที่ความฝันชิ้นนี้จะสำเร็จก็ต้องเริ่มต้นด้วยการหาความรู้ก่อน ซึ่งจริงๆ และดีพอมีพื้นฐานอยู่บ้าง สมัยสาวๆ อายุ 26 ได้ทุนไปฝึกงานสถานดูแลผู้สูงอายุเมืองคุมาโมโตะ ประเทศญี่ปุ่น แต่แค่สั้นๆ 1 เดือนค่ะ คราวนี้ละดีเลยตัดสินใจจริงจังที่จะเรียน Aged Care หลักสูตร 3 ปี แป๊บๆก็ผ่านมาได้เดือนแล้วค่ะ บรรยากาศการเรียนสนุกมาก ได้เรียนกับเพื่อนๆจากหลายชาติทั่วโลก อาจารย์ก็ทุ่มเทถ่ายทอดวิชาสุดๆ
If you can help, this is easy. Okay? And then because why? This is supporting.
และดีประทับใจคำพูดของท่านตั้งแต่วันแรก หน้าที่ของเราคือการดูแลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี บางครั้งก็เป็นเรื่องง่ายๆที่เรามองข้าม เช่นการทำราวจับ ทำทางลาด ทางม้าลายที่ปลอดภัย ตัวอักษรขนาดใหญ่ พื้นกันลื่น หรือสร้อยคอที่มีปุ่มกดฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือได้ทันที โอ้ยฟังแล้วฮึกเหิม นึกถึงเมืองไทยว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องช่วยกันผลักดันค่ะ หรือเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ละดีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ